ระเบียบวาทศิลป์ จักรพันธ์หอดแสเดียว
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับซ่องแคทมี่ channel เว็บๆนะคะ ตอนนี้เราก็ตื่นเช้าขึ้นมาแล้วนะคะเฮากะมาแต่งหน้ากันค่ะ นะคะนะคะนะคะ แต่งหน้ากันได้พี่น้องนะคะ กะ วันนี้มาแบบชุดแบบไม่หวานหวานอุรุ่มอร่วยนะคะกะบ่เศร้าดอกค่ะบ่ายกลัวสิจ้องบ่ายจ้องแล้วนะคะสิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีแล้วนะคะ เรามาแต่งตัวกันนะคะ จะเห็นว่าข่อย น้องเคสตกใจน้องเคสเห็นข่อยแต่งหน้าน้องเคสว่าพี่เคสพี่เคสก็เท่ใช่สพูจะสั้นส่วนพี่เคสก็แต่งหน้าฉันนึกว่าข่อยสิแต่งตลกบอแมนนะคะการลงสีชมพูใต้ตาหมูนี้เพื่อเป็นการลบขอบตาดำหมีแพนด้า นะคะ มันเป็นเทคนิคเฉพาะตัวจากเกาหลีเกาหลีนะคะ พวกเราคนว่ามันคือแดงแท้มันสิลบติลบจ้าลบรอยคล้ำจากใต้ตาแล้วเราก็เอาร่องพื้นโปะอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสวยนะคะ ค่ะสรุปว่าห้าวัน ใจละจูอันรอยรอยคล้ำใต้ตามันหายไปแล้วนะคะ เราใช้ Maybelline New York Maybelline New York เออไม่ใช่ไม่ใช่ฮาจูอุ้ยตายผิดมาดิ L'Oreal Paris นะคะสภาพมันอาจจะยับเยินหน่อยแต่มันใช้จริงนะคะ เนื้อตัวนี้ดีมากเบอร์ matte แบบ matte แบบหนาประมาณแล้วพี่น้องค่ะ นะคะแคทไม่ใช่เบอร์หนึ่งหนึ่งศูนย์นะคะก็นี่แหละพี่น้องมันจะเป็นอัน มันจะเป็นหัวตัดจากสิเขาก็จิ้ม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 ลงนี่แหละกะเอามือตบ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 เห็นบ่ห้อยแดงอันแบบตัวตลกมันก็หายไปแล้วว่าหันนี่ นะคะมันจะลบรอยคล้ำใต้ตา นี่ก็สวยแล้วนะคะเราก็จะมาไล่หูดังนะคะ แล้วก็ shading เงาหน้าให้มันน้อยลงนะคะ กะ ใส่สีเข้มค่ะพี่น้องค่ะ แป้งเบอร์สามนะคะ เออแป้งเบอร์สาม ไล่คางๆโหนกแก้มแล้วก็ตรงคางตรงนี้นะคะ ผู้ใดอยากหนาหน่อยเรียวเล็กโดยไม่ต้องพึ่งโบท็อกนะคะใช้แป้งเบอร์สามนะคะ เบอร์สามมันมันจะสีขำมันบ่พี่น้องเห็นหนาไม่มีติบ่เราจะไม่แต่งหน้าด้วยแป้งเบอร์เดียวนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกระดาษมันจะขาวอกโลก นี่เราก็ใส่สีเข้มไล่ไล่ไล่ไปนะคะก็จะเป็นกรามตรงนี้นะคะ แล้วก็ไล่ถ้าเราหัวเถิกแบบนี้นะคะเนื่องจากว่าเราทำผมดูเราก็กลบตรงนี้ให้มันมีกรอบหน้า ใช้แป้งเบอร์สีเข้มนะคะ อืม อืม นะคะ แล้วก็ไหลหูดังค่ะ แป้งบอสีเข้มเหมือนเดิมนะคะ มาไหลหูดังไหลหูดัง สันดังกำลังขึ้นพี่น้องเห็นป่ะเห็นป่ะ อืม สวัสดีค่ะโอ้ยทั้งจินทั้งเปียกทั้งจินพี่น้องจินคอยเง่าสวัสดีก็ <laughs> เออ สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่องแคทมี่ channel นะคะ เราก็ตื่นเช้ามาแล้วค่ะไม่เช้าหรอกค่ะแต่งหน้าแล้วแหละประมาณบ่ายสามบ่ายสี่แหละพี่น้องคะมื่อนี้ก็ บ่ายสามแล้วนะคะก็แคทมี่ก็ตื่นมาก็แบบจักสิแต่งหน้าบางๆไปเฮ็ดอย่างนั้นนะก็แต่งหน้าเลยห้องก็มีความพร้อมห้องแต่งหน้าแล้วห้องก็นอนทาคิ้วทาแต่งตัวทาเวลานะคะ กะ วันนี้ก็ เป็นวัน เสาร์ ที่ ยี่สิบห้านะคะนาริตะไลฟ์รอบที่ยี่สิบสามนะคะพี่น้องค่ะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ นะคะมื้อนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป ความมั่นความมวลความซืนสนุกสนานตรงนี้นะคะใครยังไม่ซื้อบัตรจองตั๋ว ใครยังบ่ซื้อบัตรจองตั๋ว อย่าพลาดนะคะวันนี้มีเซอร์ไพรส์มีหยังทุกรอบแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็ที่สำคัญหนึ่งร้อยบาทของท่านนะคะตั๋วละหนึ่งร้อยบาทนะคะหนึ่งร้อยบาทของท่านมีความหมายค่ะนอกจากสิได้ชมความสนุกสนานความบันเทิงจากบ้านแสงทองฟินแลนด์เต็มรูปแบบแล้ว นะคะช่วงนี้กะเป็นที่รู้กันอยู่นะคะว่าพายุเตี้ยนหมู่นะคะเข้าพาดผ่านภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยตอนนี้อ่าจังหวัดร้อยเอ็ดกะ ปลิวไปแล้วเมื่อเช้านี้แปดสิบเก้าหลังคาเรือนนะคะคือหลังคาผนังเฮี้ยนอิหยังออกไปเบิดแล้วพี่น้องนะคะก็ กองทุนแสงทองฟินแลนด์ก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งจากบัตรหนึ่งร้อยบาทนะคะเอาไว้ใช้จ่ายเอาไว้สำหรับซอยเหลือผู้ประสบภัยและกะประสบภัยพิบัตินะคะหลังจากไลฟ์สดนี่ก็อาจจะเป็นมืออื่นมือฮื้อนะคะแค่มีก็อาจจะได้ลงพื้นที่นะคะก็ต้องคุยกับคุณแพรวๆอีกครั้งหนึ่งนะคะบ่ว่าสิ่งไหนก็แล้วแต่พี่น้องเงินหนึ่งร้อยบาทของท่านสามารถชมความม่วนความซื่นเต็มรูปแบบและกะยังได้บุญด้วยนะคะกับสาธุบุญนะพี่น้องประสุผู้สุคนค่ะที่ซื้อบัตรจองตั๋วนะคะเข้ามาชมนาริตะไลฟ์นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวแคทมี่จะไปหาข้าวกินค่ะไปกันเลยค่ะ go go สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อุ้ยคนสวยมาแล้ว
พร้อมขึ้นห้านแล้วเด้นี่
ปลา
ว้ายมีความพร้อมเด้นี่
ปลา
โอ้ได้ปลาบึกมาแต่ไส
ปาดปลาดุกดิก
พี่แค่เราดิ
สวัสดีค่ะ
อันนั้น
โอ้ยกรอบ
อืมผมเสียแล้วเฮ็ด
นี่ก็เป็นตะแซ่บเถอะนี่
แล้วเฮ็ดเมนูอันนี้ละพัน
อืม
ถ้าเขาไปซื้อมาเขาจะแซ่
อันนี้ต้มเคี่ยงในงัว อู้ยนั่นก็เป็นตาแซ่บใช่ไหมอยาก
มันอ้วนลูก
มีว่าเป็นอย่างดอกมืออื่นยังลด
อันนี้จะลด อันนี้จะลด
โอ้ย
แล้วเห็นในเจ้ากินเลยทั้งว่าเลย
คุณแม่กำลังยายเตี้ยทำอะไรคะทอดปลาดุกดิก
ทอดปลาดุกผัดเผ็ดจ้ะ
ทอดปลาดุกผัดเผ็ดนะคะห่อนบ่นี่
มันบดุกปันใดจ้ะมันมีดละ มันเดือกน้ำร้อนมันเลยบดุก
วันนี้ผัดเผ็ดปลาดุกดิกนะคะอยู่ในครัวนะคะเราก็จะกิน
คะน้าหมูกรอบ
คะน้าหมูกรอบ จีเอาหมูกรอบเป็นละห้อยพริกน้ำปลาแล้วก็แล้วดอก นี่นะคะ
นะ
สับสับสับแล้วก็สับ ปลาดุกเป็น
เปล่าฟักแล้ว
แบบสิบกิโลเลยพี่น้อง ฟ้าวฟักฟ้าวฟัก
มัวเหรอเลย
ว้าวไก่ต้มน้ำปลา
มัวกินน้ำบ่ท่าน
กินได้บ่นี่
ได้จ้า
จ้าเดี๋ยวเราจะกินข้าวกันเลยนะคะ
เอามือเปียก
ค่ะตอนนี้เราก็จะกินข้าวกันนะคะกินง่ายๆ
ก็ได้หลายเสียง ก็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 
ไก่ต้มน้ำปลา
ตาแล้วตาไปกับกินตา
อ่า เจียวขมมัน ต้มแซ่บแล้วก็ข้าวหมูหมูกรอบใส่น้ำกันพี่น้องสิงกันอยู่บัดนี้ ก็กลายเป็นหมูกรอบแจ่วขม
บ้านนี้กัน นะมือแรงนี่สิล่ำออกมาแนวใดมีทั้งผมทั้งหวาน
นั่น
สถานจะอื่นเพราะไม่
กินสองแก้วผู้เดียวได้นั่นไม่ได้เสื่อยไผได้นั่นมังเฟ้นนั่น
เป็นยังไงล่ะ
เลิศ ก็เลยคอยกับเป็นบ้าเมื่อแรกนี่นะคะทั้งขมทั้งหวานกาแฟดีๆของยายลุนนะคะกินละครับตำตึงไปหอดหัวใจเลยพี่น้อง <laughs> กินแล้วผู้ใดใกล้จะตายนี่กินกาแฟมันยายรุ่นหลดไม่ต้องไม่ต้องพึ่งอะดรีนาลีนนะคะ กินกาแฟยายรุ่นหลดหัวใจเต้นแบบมะลึงตึงตัง อืม กาแฟเลิศมากนะคะมีกาแฟสดขายแล้วที่บ้านหินเหล็กไฟนะคะต่อไปจะตกเปิดเซเว่นอีเลฟเว่นให้ได้หน่อยมั้งนั่น
ทอดแล้ว
กินข้าวพี่น้อง
เอาอันกระเทียมเจียวห้อยมันจะแซ่บ
เครื่องที่นี่ก็พอแล้ว
อืม
เปล่าเปล่าฟากเปล่าฟากไม่สิแม่จะใส่เปล่าฟากมันสิเบิดก่อนสิ
นี่เขา มันจะไม่ได้พัดสิ
จ้าเปล่าฟากบ่ได้พัดเลย
โอ้ย ตักนั่นเลย
มันต้อง มันกล้าแม่นบอก มันกล้าที่ไหนที่กล้าเราปัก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 
อืม
โอ้ยไปแม่เดี๋ยวว่าเรื่องเดี๋ยว
ฮะ เป็นไงก็ไม่คุณ
เฮ้ยคุณ นี่ยังไง
ก็ไปทำไง
โย
ไม่ยังไปถ่ายคลิปเรากับแป๊บนึงเลย เอาไปคุณละ
เราอันนี้นั่งนี่
ไม่เห็นมาได้
เราว่าตามบอกตัวไปให้คุณหมอเราเอาหนูว่าไปตาม
ได้ไหม
ไม่เข้าใจหรอก
จากตอนนี้เราก็กินข้าวกันแล้วแล้วนะคะเราก็จะ เดินทางลงตลาดนะคะ ไป ของพัก แต่งตูกันต่อนะคะหิวมึงเป็นยังไงหิว มึงสบายดีบ่
ว่าการว่าดีมุดสาว
หิวติดสาวหิวสงสารหิวขี้หอดผู้สาวพี่น้อง
จะถอนนอก
ไปกันเลยจ้าลงตลาดลงตลาด บรรยากาศก็ฝนตกพี่น้องน้ำขึ้นนะคะน้ำหลังบ้านขึ้นด้วยจ้า อืม อยู่กันสิละพี่น้องกินง่ายๆอยู่ง่ายๆ อย่าอยู่ยากอยู่จวนร่วมนะคะ แต่สาวตัวคนเดียวเดินทางเปี่ยวจากเมืองร้อยเกินอืม เอาไหม ทางนั้นก็อยู่ทางหลังคุณวัน
คือผมไปลูก
สร้างก็อย่าขึ้นหัว
หาแฟน
เป็นสร้างมันนะแฟนจะมาอ๋อแฟนนี่เป็นนาล่าลาล่าเฮ้ย
ลาก่อน
นาล่าก่อนนั่นบอ
เธอต้องแต่งหน้าโทนสีน้ำตาลเวลาอยู่บนเวทีผู้ชายอ่ะมันจะผ่อง
เพราะว่าเขาจะได้ทายดูน้ำเขาไงยังไง ไม่ได้บ่เนาะ
ฮะ
ไม่ใช่แต่งหน้าขาว
เออเขาต้องทาย รูปน้ำเขาแล้วมันมันเขาสิห่างไกลกับเขาบ่ได้บ่เขาต้องไกลเคียงกัน
เมีย
ขึ้นนาป่ะนี่
เดี๋ยวเขาจะโป
พอเธอเป็นคนผิวสี
เวลาแต่งดูเดี๋ยวมันสิคนละสี
เออขึ้นนาป่ะนี่
คืนละเนาะบ่ได้เด้
ว้าเอาส
สิร้างกับบ่เคยยอมแพ้ได้
อืมสร้างกับบ่ยอมแพ้ แต่ว่าพ่อชะนี่มารับเสื้อนั่นกูก็คือผีละสร้างแล้วแต่มึงจิมาเออ
วินเนอร์มาเซ็ตผมเนี่ย เดี๋ยวเรามึงติดแต่งเอง
แต่แต่มึงสิแต่ง
วินเนอร์มาเซ็ตผมวินเนอร์
ดีบ่ดีแขกรับเชิญมานี่เสนอตัวเป็นซับนายเขาคนใดมันนี่กูว่าเออ ก็จะสวยแท้
ไปหามาหลังได้แชท
อืม
แต่งหน้าตะของก่อน
อืมเน่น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 
ตะของต้องงามก่อน
น้องเคสมาแล้วนะคะ
ดูได้เลย
อาบน้ำหรือยังลูก
อาบแล้วเที่ยงคืนจะบริสุทธิ์
ประมาณนั้นแล้วคือตาคนคงเริ่มพันไหน
ตื่นแล้วไปลูก น้องเคสนะคะคู่จิ้นเราก็มาแล้วนะคะเตรียม
วินเนอร์ มาเซ็ตผม
แล้วเซ็ตผมให้ฉันแบบ inner หน่อยสิ
ตัวแต่งหน้า
เนอะเนอะ
อืม
เนอะเธอถึงตรงขนาดตะโกนแบบนี้เลยเหรอเนอะ
ไม่มีได้คิวจะขางแล้ว
โอ้ยก็แล้วแต่คิวเครื่องขางนึง
อย่าฟ้าวอย่าฟ้าวหมีกำลังเขียนคิ้วอยู่
ว่างเขียนคิวอยู่
ว่าพวกพี่หนุ่มเขาอยากสูง
ว่างเขียนคิวอยู่นะจ๊ะ
เออ
คิวข่อยเลือดสิบทอไม่ยังแขก
อืมอันนั้นก็คือจังแต่งได้แต่งดีคือจังกระจกจากของเนาะ
ค่ะกว่า
โอ้ยจุกมากไปจุกมากหัน
ก็ว่ามันกระจกฉันเท่ากันละเบิ้งซื้อนั่นน่ะของอิสกี
ก็จูเก่งเหมือนกัน
เริ่มขั้นตอนการแต่งหน้าน้องเคสนะคะแต่งก่อนสวยก่อนแล้วนอนเล่นก่อนพี่น้องอืม
แต่งก่อนหลองเพลงก่อนแล้วก่อน
สร้างนี่แล้วไปดิแล้วไปไหนเอาแล้วแล้วอืม
แล้วแล้ว ถ้าเป็นกับงามแล้ว
อืม
ไปฝันแต่งก่อนเปื่อยก่อน
แต่งก่อนนอนก่อนนะคะ
อ๋อเป็นยัง
เอา อีหยังล่ะ
เหยียบแนวม่วนผม
เจ็บบอบาดดิผู้บ้าเหยียบแนวมวนผมพี่แคทเป็นพยาบาลนะ ก็จริงๆ
มาเป่าให้หน่อยเห็นบอกเวเวลาไม่เห็นอะไรเขาเห็นเป่าเลย
ไหนป้าตีนเป็นยังไงไปตะอมไหมว้าย
ต้องเป่านะต้องเป่า
ต้องเป่านะ
เอา
หาต่ำมันนี่
ผู้เฒ่าสมัยตะกี้มีเวลานี้แผลเป่าเป่า
ต้องเป่าอมมารูอมมารูพระอีตัวนี้ปับรดมาติอืมอืม
อันนี้ผู้เฒ่าของแท้นี่เขาลอกเบาได้
เอาได้ยี่หลีสู
อุ้ยพี่มี
บรินี้
เกิดท่านบอเกิดท่านบออีหลีเด้
จะอมรูรู้คนหัวมันเจ็บ
อืม นะ ต้องแบบนี้นะคะมุ่นนะคะ ก็กำลังทำผมอันนี้มันจะเกาหลีไหมคะ
เกาเหลาเลย
อืมเกาเหลา เห็นผมพยาบาลแล้วไปบางหัน <laughs> ฉันว่าเป็นผู้ใดเลยสุดสูยางมาตะกันเกิดฉันว่า <laughs> ก็กำลังขึ้นหน้าแต่งตัวกันนะคะนี่ก็เป็นเบื้องหลังเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับนี่ก็มามาแต่ยังไม่เยอะนะคะแดนเซอร์เขาก็แต่งหน้ามาจากห้องเขาเนาะแดนเซอร์ตลก นะคะนักร้องก็มาแต่งอยู่นี่นะคะ แคมปิ้งก็นอนตอบแชทผู้สาวใช่ไหม อืม ให้ละลูกคอย ซ้อมเพลงซ้อมเพลงกับเพชรซ้อมจ้อค่ะ เรียนทุ่มหนึ่งซ้อมหกโมงแรงอืม
Two check one ฮัลโหล two อ่ะเดี๋ยวเรามาซ้อม อันนี้รอนะคะลำซิ่ง ให้คุณพ่อซ้อมลำซิ่งเนี่ย
คุณพ่อได้หัน
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้คนไปไหนพี่น้อง
โอนมาได้อีหลีธนาคารล่มหลายธนาคารกสิกรกับ
กรุงเทพมีเบอร์แอปโอนมา
นี่มันอะไรอ่ะ
อัน กสิกรกับกรุงเทพล่มนะ
เมีย กสิกรกับกรุงเทพเหรอ
ใช่
เขาจะว่าโอนเงินบ่ได้หลายคนแห้ง
แมน
ใครที่โอนไม่ได้ก็สามารถให้
เอา เห็นสู้หมอง
เพื่อนพี่น้องโอนให้ได้นะคะใครที่โอนเงินบ่ได้ก็สามารถให้
เออ
ญาติพี่น้องโอนให้ก็ได้นะคะ
มาล่ำสิ่งนะคือเราเฮา เป็นแบบมือภาษา
จัดจัดจัด
ผัวติวเมียเอาเมียติวผัวติ
เนี่ยติวบัว
อ้าวฮันนี่
เฮ้
อ้าวฮันนี่มามาแล้วมาฟังลำยาวลำยาวลำยาวดีน้อน้องเอ้ยมามาแล้วหมอ
โอ้ละ มามาแล้ว มามาแล้ว
มามาแล้วหมอลำยุคใหม่ยุคสมัยเด้อละแม่นเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีตั้งแต่เพลงหน้าเวทีเด้อละแม่นกระเร่งกระเร่งนำใส่ที่กี่ไฟแสงสีหมอลำหมอลำดนตรีดังก้องสองมือฟอนสองขาหย่อนแยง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 แยงหย่อนแยงแยงหย่อนแยงหย่อนแยงแห่งดึกจากผู้สาวนั้นแห่งลาย
เมียแต่งบ่ดิ
สบาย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 ฟังแล้วมันคลายให้ความกังวลไม่เกี่ยวอยากดีมีจนไม่เกี่ยวอยากดีมีจนแด่แฟนทุกคนและให้กำลังใจ
เฮ้ เฮ้
แด่แฟนทุกคนให้กำลังใจ
ค่ะตอนนี้เราก็
ไปเบิร์ไปลองใส่เบิร์เอาเบอร์สามสี่มา
เดี๋ยวจะเตรียมทำผมแล้วนะคะเตรียมทำผมลงผิวแล้วเนาะนะคะ
เพราะว่าพี่เอา L ใส่ลอง
ยังไงฝากด้วยนะคะนานิตะไลฟ์นะคะ รอบที่ ยี่สิบสามนะคะ
บรูไม่ปล่อยเอามา
รอบที่ยี่สิบสามเมื่อนี้ค่ะวันที่
พี่เตยพี่แค่นี่
ยี่สิบห้า เดือนกันยายนนะคะฝากด้วยก็แล้วกันหนึ่งร้อย
กับพี่เลิศ
บาทของท่านยังย้ำเหมือนเดิมว่ามีความหมายนะคะ สามารถ ชมความบันเทิงสนุกสนานเต็มรูปแบบพร้อมด้วย ได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะคะเฮาสิเจียดเงินเข้าสู่กองทุนแสงทองฟินแลนด์ประกันกุศลนะคะ ช่วงนี้ก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากแล้วก็บ้านเรือนได้รับความเสียหายจากพายุเตี้ยนหมู่นะคะ ช่วงนี้ก็จังหวัดร้อยเอ็ดก็ปลิวไปเกือบร้อยหลังคาเรือนแล้วพรุ่งนี้แคทมี่ก็อาจจะลงพื้นที่นะคะ
ของเตยสามหก
ก็คุยกันกับคุณวิกคุณแพรวคร่าวๆแล้วนะคะยังไง
สามสี่น่ะสองคนนี้ใส่ ของเลิศกับของแก้ม
ฝากกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนะคะผู้ใดอยากเฮ็ดบุญจะทักเข้ามาหาแคทมี่เองก็ได้หรือว่าทักเข้าหาคุณแพรวก็ได้นะคะ อยากทำบุญด้วยต่างหากบริจาคน้ำดื่มสิ่งที่ต้องการก็คือข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มปลากระป๋องมาม่า
สามแปดของพี่หนิง ล็อกตัวแดงของตัวมันบอก
แนวดำรงชีวิตชีวิตดำรงชีพนะคะในช่วงสั้นๆนะคะไข่ไก่โน่นนี่นั่นนะคะยังไงถ้าเข้ามาสอบถามแคทมี่ได้ที่
ตัวเอาสามแปดไปลอกของก่อนก็จับ ตัวลอกสามแปดก่อนเพราะว่าแอร์มัน มันสีเลยมากสองสองอันสอง
Facebook แคทมี่นะคะ หรือถ้าเข้าไปที่เพจเพจ Facebook นะคะ
ถ้าสามสองอ่ะใส่สามสี่
แคทมี่นะคะ อย่างล่ะแคทมี่นางฟ้ากู้ภัยนางฟ้ากู้ภัยแคทมี่ Rescue Team นะคะยังไงก็เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ให้ด้านหน้านะคะ
เสื้อ
ถ้าเข้าไปสอบถามหรือว่าอยากจะบริจาคสิ่งของนู่นนี่นั่นยาเวชภัณฑ์นะคะ
เสื้อตัวไล่เรื่องของสองไล่
รักษาโรคนะคะใช้ในช่วงซอยผู้ประสบภัยน้ำท่วมและน้ำป่าไหลหลากช่วงนี้นะคะกะทักเข้ามาได้นะคะ ยังไงก็ฝากขอบคุณทุกท่านเดี๋ยวรอติดตามเราไลฟ์สดคืนนี้นะคะในตะไลฟ์รอบที่
แม่ปออัน
ยี่สิบสาม สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีเป็นต้นไปค่ะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่งตัวก่อนนะคะ
สามแปดพอดีเลย
บ๊ายบา
สามแปดมันบอลอ่ะ
ย
สามแปดพอดี